โอ้ยไปออกันตรงนั้น เหมือนรอคิวขึ้นอ่ะ เหมือนเหมือนรอจังหวะกระโดดอย่างเดียว รอจังหวะกระโดดนะคะ รอจังหวะกระโดด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้งสี่ล้านดวงใจด้วยค่ะ โอ้ไม่ขึ้นค่ะ โดดไม่ขึ้น กลัวจะเจ็บตัวทำยังไงดีเนาะต้องปล่อยน้ำลงอีกดีไหม ต้องปล่อยน้ำลงอีก มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายเคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งสติกเกอร์แอบดูแอบดูใช่ไหมคะ สงสัยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ น่าจะโดนปิดกั้นค่ะ ก็ปิดน่าจะโดนปิดกั้น เป็นตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้าก็ไม่มีเลย อาจจะปล่อยให้ อาจจะเปิดเขาอาจจะเปิดโอกาสให้คนที่ ใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจ <laughs> อย่าเขียนถึงสติกเกอร์หัวเราะฮ่าฮ่า น่าจะโดนน่าจะโดนปิดกั้น ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานด้วยมั้ย ตั้งแต่เมื่อวาน เขาน่าจะ ให้คนใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะ เปิดค่าการมองเห็นหน่อยค่ะ เห็นเข้าไปหลายๆเห็นเห็นหลายบ้านเขาวันนี้เขาก็บ่นนะเขาว่าเป็นเหมือนกันหมดเลยนะ เป็นเยอะเลยนะ แต่ของรถนี่คือเป็นเยอะมากเลยอะ เอ ไอ เขาไม่ส่งให้ก็มันไม่ก็ไม่มีใครมองเห็นแล้ว